ครับขออนุญาตทดสอบนะครับ หลังจากที่ถอด เอามาล้าง contact นะครับ ล้าง resistance นะครับ ล้างไอ้ variable volume นะครับ ที่มันเป็นติดติดดับดับๆนะฮะ โอเคทำงานแล้วครับผม โอเคครับสามารถปรับ ความแรงได้นะครับ root cause นะครับปัญหาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ อ่าเรื่องของ อ่าหน้า contact นะครับผมใช้น้ำยานะครับถอดรื้อทุกกระบวนการนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ในการ clean นะครับ contact นะครับ connector นะครับขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับ โอเค นี่ครับผม จากปัญหาที่ช่างบอกว่าไอตัวหน้าตรงนี้เสียนะครับ ไอตัว control air ตรงนี้เสียนะครับ ท้ายที่สุดมาฮะแก้ปัญหาได้แล้วครับจบครับ คิดว่าน่าจะจบ ส่วน root cause อีกตัวหนึ่งผมคิดว่านะครับ ช่างที่เขาเอาไอตัว resistance นะครับตัวนี้ของผมไปซ่อมนะครับหลังจากที่เปลี่ยน blower นะครับ ขาที่เขาบัดกรีนะครับมันเป็นขาเป็นการฟอกบัดฟอกในการบัดบัดกรีนะครับคือขาอุปกรณ์กับไอตัวตะกั่วเนี่ยคือความร้อนไม่เสมอกันฮะเมื่อวานผมเลยย้ำนะครับย้ำปริ้นนะครับขาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ล้างด้วยทินเนอร์นะครับ โอเคครับขออนุญาตทดสอบอีกรอบหนึ่ง โอเคครับเยี่ยมครับ คิดว่าน่าจะจบครับวันนี้ เดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟนะครับ ไหนๆได้รื้อแล้วฮะ หลอดไฟนะครับหน้า หน้าเรือนไม้นะครับ ให้เพิ่มแสงสว่างนิดนึงนะครับตอนนี้ โอเค โอเคขออนุญาตจบแค่นี้ก่อน